มอยาเที่ยวขอเวลาเดียวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กดตับสไครต์หรือกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ